สวัสดีครับผม ผมเอกจาก YouTube ช่อง Uncle Ake นะครับ หนึ่งในปัญหาที่ผมมักจะพบเจอกับลูกค้าก็คือว่าอยากจะมี product เป็นของตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์สตาร์ทอัพนะครับหรือว่า mobile application สำหรับร้านค้านะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นในการที่จะสร้างตัวแอปเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงนะครับ บางทีเนี่ยไปหาคนที่มาเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็หาคนที่เป็นดีไซเนอร์มาออกแบบ พอทำได้ไปสักระยะหนึ่งก็ปรากฏว่ามีสิ่งที่ขาดหายไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับผม ผมมีคอร์สเรียนออนไลน์มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับผมก็คือ How to ออกแบบแอปส่งอาหารนะครับ จะเป็นขั้นตอนในการออกแบบแอปสำหรับการส่งอาหารนะครับ ที่ทุกคนสามารถจะนำ process ขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับตัว Product ของตัวเองได้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวหน้าตาของตัวแอปส่งอาหารนะครับ เนื้อหาภายในคอร์สเรียนออนไลน์นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยการตั้งขอบเขตแล้วก็เป้าหมายบนพื้นฐานความเป็นไปได้ของตัวแอปพลิเคชันนะครับ รวมถึงค้นหาว่าใครที่เป็น user ของเราบ้างนะครับ แล้วก็ user แต่ละคนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอย่างไรนะครับ การค้นหาเมนูเนื้อหา แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ที่จะมีอยู่ภายในแอปพลิเคชันนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับผมเราจึงจะได้ออกแบบตัว User Interface หรือว่า ยู ไอ ด้วยโปรแกรม Adobe เอ็กซ์ ดี นะครับ หลังจากที่เราออกแบบ ยู ไอ เสร็จแล้วเราก็จะมาจัดทำ Prototype นะครับผม ซึ่ง Prototype เนี่ยสามารถที่จะแชร์ให้กับผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น Developer หรือว่าลูกค้าของเรานะครับผม และอันนี้ก็คือทั้งหมดในเนื้อหาของคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ คอร์สเรียนออนไลน์นี้นะครับผมเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในการออกแบบ digital product นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับดีไซเนอร์นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งเจ้าของกิจการ รวมถึงนักศึกษาที่กำลังจะทำโปรเจกต์จบนะครับ หลังจากที่ดูคอร์สเรียนออนไลน์ตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะมีไอเดียในการออกแบบ product ของตัวเองนะครับ ซึ่งคอร์สเรียนออนไลน์ตัวนี้นะครับผมสามารถเข้าเรียนได้ตลอดเวลานะครับผมไม่มีวันหมดอายุนะครับ เข้าเรียนผ่านอุปกรณ์ใด ๆ ก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ฝากคอร์สเรียนออนไลน์นะครับผมแล้วพบกันนะครับ มาเรียนกันเยอะๆนะครับผม สวัสดีครับ